แพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ถ้านับตอนนี้ก็จะ35 ปีแล้ว
โอ้โห35 ปีดูแลสุขภาพยังไงมาตลอด
ก็ทานยา วันละ8 เม็ดมาตลอด
วันละ8เม็ดไอยาแก้แพ้อะไรเม็ดสีเหลืองๆมาฮะ
ไม่ค่ะขาวๆเหมือนข้าวสารค่ะ
ขาวๆ เขาเรียกยาอะไรครับอาจารย์อำไพครับ
มีเยอะค่ะสีขาวน่ะ
สีขาวมีเยอะนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มยาแก้แพ้
แต่เป็นกลุ่มยาแก้แพ้กันแล้วกัน
ซึ่งขายดีมาก เพราะว่าคนไทยเป็นเยอะมากนะครับอันนี้แพ้อะไรครับ
แพ้แพ้ทุกอย่างเลยค่ะแพ้ฟันแพ้อาหารฟันทำกับข้าว
อืม
ฟันรถแล้วก็ น้ำหอมฝุ่นละออง
หมายถึงได้กลิ่นก็แพ้ แล้วถ้าเกิดยิ่งเจอหนักๆก็จะจาม
กระจาม กระจาม ค่ะ
แล้วมีจามมีอะไรอีกบ้างฮะ
จามคันตาคันจมูกทุกอย่าง
ไปจนถึงอวัยวะภายในไหมฮะเช่นแบบคอ
คอ เจ็บคอ
อืม
คันตาน้ำมูกไหล
รุนแรงที่สุดแค่ไหนฮะ
ต้องใส่แว่นแล้วก็ต้องเอาเช็ดชู่
อืม
ยัดจมูกไว้ แล้วก็จะไปไหนก็จะเอาผ้าปิด
อ๋อ อือฮึ
เหมือนว่าคนเป็นหวัดตลอด
เหตุที่ทำให้มาเจอผลิตภัณฑ์ของบิม
อ๋อพอดีวันนั้น เจอดรเสรี
เจอดรเสรี
ในโทรทัศน์
อ๋อ
ในโทรทัศน์
มีหน้าวันก่อนผมเห็นแกทักกับใครอยู่สักคนหนึ่งในโทรทัศน์
พอดีเจอพอดีก็เอ๊ะดรพูดอะไรอะไรแพ้ๆก็เลยเห็นเบอร์
ครับ
ก็เลยโทรเข้ามาก็มาเจอคุณสิ
อืม
แต่ดรบอกว่า44เราไม่รู้สี่อะไร
สี่สี่ อ่าฮะ
22แต่เข้าใจว่าเป็น44ก็เลยกิน
อ๋อเข้าใจผิดอืมก็คือไม่มีผลข้างเคียงอะไร
เข้าใจผิด อ่า มีค่ะ
หมายถึงว่าในช่วงที่กิน3 วันแรกเนี่ยวันละ8 เม็ดเนี่ยมีอะไรข้างเคียงที่ลบไหม
คันตัวคัน
แต่ไม่ใช่คันจากการแพ้
ไม่ไอ้ตาจมูกน้ำตาเนี่ยไม่มีแต่มันคันตัว
อืมอืม
ผิว
คันผิว
ยิบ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 อาการยิบยิบ
ค่ะค่ะคันยิบยิบ
แตกสาวป่ะฮะ
ไม่ทราบนะ
แตกเนื้อสาว <laughs> เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
TH1 เยอะเกินนะครับมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อืม อ่าฮะ
T helper 1นะฮะเยอะไปนะครับ
ครับ อืม
จริงๆเป็นตัวที่เราต้องการกระตุ้นแหละ
ครับ
เพื่อว่าจะไปลด TH2 เพื่อจะรักษาอาการตรงนั้น แต่แปดเวลา8เม็ดมันเยอะไปสำหรับอาการตรงนี้แสดงว่าร่างกายของเราก็พร้อมจะตอบรับอยู่แล้วครับ
อือฮึ ซึ่งมันก็คือสร้างปริมาณเม็ดเลือดขาวที่กำลังพูดถึงเนี่ยสูงเกินไป
คือ สูงเกินไปครับ
อ๋อ
ก็ถ้าอย่างกรณีอย่างนี้ถ้า4เม็ดต่อวันก็อาจจะกำลังดี
จากวันนั้นจนถึงวันนี้35 ปีใช่ไหมที่บอกว่าเป็นมานาน อันนี้ดีขึ้น มาสักเท่าไหร่แล้วครับ
เจอ <coughs> เจอบีม ก็กินมาปี57มกรา จนถึงทุกวัน
ต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ต้นปี58ละ
ค่ะ
ปีหนึ่ง มีอะไรกลับมาย่างกลายแล้วไหมไอ้ภูมิแพ้
ไม่มีค่ะ
ไม่เลยเหรอ
ไม่ ไม่เลยก็ทานมาตลอดก็ไม่มีกระจามไม่มี
ฝุ่นควันมันไม่ได้ลดลงนะ
ไม่
ตอนนี้
ก็ปกติ
แต่ตอนนี้ไม่ได้44แล้วเนาะ
อ๋อตอนนี้ลดเหลือ
สอง
2ก็คือ
เช้าสองเย็นสอง
เช้า2เย็น2แทนนะครับซึ่งก็จริงๆเนี่ย44นี่ก็คือแค่ช่วงแรก
ช่วงแรกที่ไม่
ที่จำผิดเท่านั้นเองนะฮะแต่หลังจากนั้นพอปรับเข้ามาแล้วทุกวันนี้ก็ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องค่ะและก็ยังให้หลานทาน
เออ
น้ำมังคุดด้วย
โอ
เพราะห้ลานก็ภูมิแพ้ตรงคันคัน
อืมอืมอืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยผิวสวย ผิวสวยหายคัน
หายคันด้วย